ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับยังอยู่กับทีมงานโชคมณีอยู่ครับ อยู่นะทุกคนนะอาจจะอยู่ ไม่ขยับเลยเดี๋ยวรอรถไถทุกคนนะ ประมาณรถเยอะแล้ว เมื่อวานก็น่าจะได้สี่ตันกว่าห้าตันกว่ากันนะทุกคนนะ ที่เข็นกันนะ ดีดนะทุกคนทุกคนเมื่อกี้ดีดดีด ดึงไปแถบโน้นนะ โอ้ไม่ไหวนะทุกคนนะ สองคนแล้ว หางดีดไปแถบโน้น ตอนนี้มาช่วยกันอีกคนแล้วนะทุกคนนะช่วยกันสองคนนะ ดันหางคนนึงดึงคนนึง ครับก็ข้ามไม้อีกฟากนะอีกฟากถนนนะฟากนี้มีสองคัน อยู่ฟากโน้นสี่คันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวใกล้หมดแล้วเดี๋ยวดูกันช่วงขึ้นทางชันๆแล้วทางชันมากเลย ตอนนี้ก็เป็นยันมา ร้อยยี่สิบนะ เดี๋ยวดูช่วงทางขึ้นนะ
ดิ้นดิครับถอยหลัง ปิดเลยถอยหลังเลยเดี๋ยวสองกอง
ตอนนี้สองลูกเตะนะทุกคนนะ เป็นกระทิงหางขาว เครื่องยันมาร้อยยี่สิบ ล้อหน้าเป็นดุมของฟอร์ดนะรถฟอร์ดรถไถใหญ่อะ เหลือกองนะทุกคนนะแล้วก็ นู้นเหลือช่วง ที่รถไถกำลังไปนู่นนะ นู่นก็เอาหกล้อนะทุกคนตอนแรกลุงน้อย นึกก็เป็นสี่ล้อ หกล้อนะ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ขึ้นถนนนะทุกคนนะยังจอดอยู่ในไร่อยู่
เขาไม่ได้สนใจตัวเองนะเนี่ย เขาทำไม่ได้สนใจอ่ะเจ้าของมันโลก
พันเดียวกันนะทุกคนพันนี้เขียวแต่ทางนี้จะรกกว่า
เลี้ยงไก่
ทางฟากโน้นจะหัวดีกว่า
คอยดูปีนี้ลูกสาวทำ ปีนี้ลูกชายทำเดี๋ยว
เห็นเขาบอกลูกสะใภ้เขาเยอะด้วย
ลูกต่ออ่ะลูกพ่อ
นี่ตอนออกกันน่าจะเอาใช้รถ สุป ยามานะทุกคนเป็น สี่เก้า นี่นะ น่าจะสี่เก้าแรงนะลุงน้อยก็ไม่ค่อยเข้าใจนะรถอย่างเงี้ย น่าจะเกาะหน้าแล้วก็ดึงวน ออกนะ ก็จะน่าจะเลื่อนออกนะทุกคนนะ น่าจะแถบนู้นน่าจะให้เป็นของหกล้อนะ โอ้ น่าจะขึ้นเลยนะ ตอนนี้น่าจะขึ้นถนนเลยทุกคน เดี๋ยวดูกันช่วงขึ้นนะ ดึงน่าจะวนออกนะทุกคนนะ ดูนะว่าจะออกเส้นไหนอ่ะเดี๋ยวดูตามลุงน้อยก็เดินตาม ไปเรื่อยๆ ออกเส้นนี้นะทุกคนนะ น่าจะขึ้นถนนเลย เดี๋ยวนะลุงน้อยก็เดินนั่นด้วย คันอยู่คันนู้นหลายคนนะทุกคนนะน่ะคันนู้น ไปช่วยกันนะขึ้นเหลือไม่เท่าไหร่นะ ครับเดี๋ยวไปดูกันช่วงขึ้นถนนเลยนะ ดูระวังรถไหลนะไม่ขึ้นบนเหรอ ไม่ขึ้นบนเหรอ ครับดูช่วงขึ้นถนนเลยนะชันๆเลยช่วงเนี้ย นี่นะถนนชันมากเลยนะ โอ้โหชันมากเลย เขาบอกเขาทุกปีนี่เคยแบบ ห้าหกตันเลยนะเอาขึ้นกันทีอะ โอ้ รถกระบะมานะทุกคนนะ กระบะมา ครับเดี๋ยวดูอีกสี่คันนะอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหลือมีหกล้ออยู่อีกคันนึงนะทุกคนนะ ครับก็ยังอยู่กับทีมงานโชคมณีนะครับ เดี๋ยวดูตอนรถหนักออกจากไร่นะทุกคนนะแล้วก็ดึงช่วงขึ้นถนนเพราะถนนช่วงนี้จะชันหมดเลยนะ วันนี้ขุดอยู่บ้านโพขวัญนะ ตำบลตะขีดอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะวันนี้วันนี้ข้ามจังหวัดมาขุดนครสวรรค์ แต่รถเข็นมันนี่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะ เดี๋ยวคันสวยขึ้นก่อนเลยนะเนี่ยคันสวยออกก่อนเลย อยู่แปลงนี้สี่คันนะทุกคนนะเนี่ยแปลงนี้สี่คัน เออไปอยู่แปลงนู้นจะสองคันเป็นหกล้อหกล้อไม่ไม่ต้องนั่นนะขึ้นมาแล้วทุกคนนู่นน่ะ ไม่ต้องดึง พรุ่งนี้ก็น่าจะไป นิ้วแบนะพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูช่วงเกาะโซ่นะทุกคนนะ มีหูเกาะนะ เนี่ยมีหูเกาะงี้ก็ง่ายนะทุกคนนะเนี่ย ลั่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวทุกคนไม่พอ โอ้รถ รถไปงูนะทุกคนนะ น่าจะต้องถอยหลังกลับ เดี๋ยวตั้งตั้งหลักหน่อยนะ ก็น่าเดี๋ยวขึ้นไปอยู่บนรถดีกว่าไปดูช่วงขึ้นเลยเนาะ โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าครับ ตีโค้งแบบนานๆเลยนะทุกคนนะ เกือบทางช่วงนี้จะแคบเลยนะจะกว้างช่วงโน้น จะเป็นช่วงขึ้นนะทุกคนนะ โอ้ข้าวโพดต้นสูงมากเลยนะ ฝักใหญ่ต้นสูง โบกให้รถตรงนู้นหยุดนะทุกคนนะขึ้นแล้ว ก็ชันมากเลยตรงนี้ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ